อุ๊ยแรงอยู่นะ กรรชัยเล่าปมหมางใจฝากไปบอกคนนี้อย่าปากจัดมากนัก ร่วมงานกันบ่อยๆจนสนิทกันพูดคุยทั้งนอกจอทั้งในสำหรับพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดไปเป็นแขกรับเชิญในรายการมิสเปรียญ9ของแพรรี่ไพรวันซึ่งบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์ แพรรี่เปิดประเด็นขึ้นมาว่าหนุ่มกรรชัยเคยจะไปฟ้องเจ้าอาวาสให้มาเตือนแพรรี่สมัยบวชเป็นพระ กรรชัยไม่เคยไปฟ้องเจ้าอาวาสแค่ฝากบอกกับสมปองอดีตพระมหาสมปองว่าอย่าปากจัดมาก ตอนนั้นเพิ่งจะมาเริ่มทำรายการเชิงข่าวทำรายการปากโป้งตอนนั้นแพรรี่ซึ่งยังเป็นพระมหาไพรวัน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พระบางรูปที่อวดอ้างอภินิหารส่วนต้นนั้นตนยังไม่ได้ทำข่าวลงลึก เลยชอบพิมพ์อะไรไปเรื่อยพิมพ์แขวะลอยๆปรากฏว่าแพรรี่มาสวนกลับว่าก็ดีกว่าพิธีกรบางคนที่มาสาย ให้แขกรับเชิญไปนั่งรอด้านแพรรี่เผยว่าพี่สมปองมาเล่าให้ฟังแต่หลังจากที่เรื่องผ่านไปนานแล้ว เราไม่ได้มีอะไรติดค้างกันแล้วหนูขออโหสิกรรมนะคะ